สวัสดีครับเปิดดูกับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวเขา มาเปลี่ยนลูกยางรถบดครับนี่ ลูกยางรถบดครับ ขาดหมดเลยครับนี่6 ลูกครับนี่6ก้อนครับนี่ เปลี่ยนไปแล้วครับที่นี่ครับนี่ เอาลูกยางมือสองมาครับ อันละพันครับนี่ ก้อนละพัน แม่เลี้ยงยกขึ้นครับนี่โอ๊กหลุดเลยครับว่านี่
พอ ก่อนพอถอดตัวนี้ม้วนถอดได้ก่อนบัด
นี่ตัวจักมันนี่
มันสิมีตัวหนึงถอดบ่
คำเลยครับนี่คำกับเหล็กเลยครับนี่ ถอดก็ยากครับใช้ก็ยาก มีอันละน็อตอันละ3ตัวครับ
ข้างที่ก้อนข้างนั้นบ่เวียด พี่ข้าง
ใส่แป๊บถอดอย่างเดียวครับนี่ แป๊บงัดครับ อยู่เลยครับนี่ครับขาดออกเป็นตอนเป็นตอนเลยครับนี่ แต่ว่าขางนี่ว่าเป็นหยังครับนี่ขางนี่ซี่โตไปขางสั้นครับขางนี่ ยังอยู่ครบคือเก่าครับ
คมแล้ว
บ่ขาดครับขางนี่บ่ค่อยขาดครับขาง นี่ไปขางตัวเดินครับ
ยี่
เลยมาเปลี่ยนออกว่าครับไปบ่ได้เลยครับตกหลุดตุ่มแล้วครับ
กะว่างัด
บ่ติงเลยครับอยู่อิงติง
ถึงลงมาเก็บแล้วนะ
ขอที่หนางานนะครับนี่ครับหนางานเขา
งับไปอีกจักหน่อย
ลงหินครับ
ย้ำมาใส่
กระบดเดบ่พอรอบครับ
ย้ำบ่ได้
ขาตั้มด้วยครับนี่
แล้วมันได้ทำนี่
งานดีมันก็ได้ตัว
คมไปดีครับเนี่ย นั่นละ ต้องใส่แม่เลี้ยงนะครับว่าถ้ามันหนีบครับ มัน เป็นสินไผสินมันเลยครับล้อเล็กกับตัวนี้ครับเนี่ย
เอาหน่ะมาตี เดี๋ยวมัน
เป็นสินไผสินมันต้องล็อกเกลียวนะครับเนี่ยมีล็อกเกลียวน็อตใหญ่นะครับ น็อตใหญ่กับล็อกเกลียวครับ นี่ต้องมันขาดครับนี่มันขาดกลางเลยครับนี่
งานม้วนขาดไข่ก็เพิ่น
นี่ครับนี่สิ้นส่วนมันขาดครับนี่มันขาดกลางครับนี่ นี่ครับมันขาดกลาง
ขาดตัวเปลี่ยน
ครับ มันบ่ค่อยขาดจำเหล็กแล้วครับมันจะมาขาดกลางครับ ยามรถ
โอ้ตัวนี้เบ็ดแหน่น้อย
แล่นนี่มันกระชากไปครับกันกระแทกครับกระชาก
แต่ว่าได้ถอดอยู่
มันบ่ได้ใส่โดยตรงครับบ่ได้ใส่เหล็กกับเหล็กโดยตรงครับ volvo 100Dครับนี่ SD 100Dครับ volvo ครับ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ
ไปตัวกัน
ใส่เวลาไป2 ชั่วโมงครับเขาก็ได้4 ตัวครับ
เดี๋ยวออกมา ไปงัดมันออกมาหยัง
ลงเมแรงลงเมแรงคำเดียคำเดียลงเมแรงก่อน
นี่เอาตัวนี้ออกกันนี่ มันง่าย
ตรงมันได้ออกก่อน อะไรมันไขได้ก็ไขก่อนขันบ่ได้ลงเมแรงซะก่อน บัดออกนี่ออกง่ายครับยากแต่ย่ำขันน็อตตกปอกแรกก็ออกรถครับเนี่ย เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนใส่ครับ
เปิดว่า
บ่คำแดะคำแดะบ่ได้คำแดะลงไปแล้วครับคำแดะ ถอดออกแล้วครับหลังจากถอดออกแล้วครับกำลังสิใส่ครับเนี่ย
ลองงัดมันมาออก
บ่ออกบ่ออกบ่ออก
ออกไปงานได้อะไรก็สิออก
มางัดจังได๋ล้อเหล็กบักนักนึง
อย่าเคลือดอย่าเคลือดอย่าเคลือด
ลงไปแรงลงไปแรง ลงไปแรงคำแดะ
นั่นเด้ถึง
บ่ติงกับบ่ออกติงกับบ่ออก สีหนีบครับนี่กับก้อนเหล็กนะครับนี่ ก้อนเหล็กกับซองมันสีหนีบนะครับต้องลงไปแรงครับก้อนจะขึ้นไหมครับ พี่คำแดะกลัวให้มาใส่คาจังหวะพี่คำแดะพี่
ทางวันนี้
ทางพี่ไหม
หนีบ ยังหนีบ ปลายมัน
หนีบมาแล้วแม่เลี้ยงมันลงหรอบ่เนี่ย
ลงแล้ว
บ่ได้ตรงเคียนรถซะ จังหน่อย โยกกัน
เคียนมาตรงกลาง
ฮะ
เคียนมาตรงกลาง
ตัวกลางนี่หนีบอยู่บ่
มาตรงกลางเพราะว่ามันจ้องกันเด้จ้องกันไปเรื่อยเด้บ่
นั่น เอาอันถอยหลังไปอีกก็ได้
บ่ หรือสิเดินหนามาซื้อผีใส่ทาผีได้บ่
เออลองมึงก่อน
เอาเดินหากันเลยเนาะ เดี๋ยวต้องเดินหนาหาครับใส่ไปเดี๋ยวซี่มันหนีบครับเนี่ย
มันสิใส่ยางมันสุดท้ายทางไปเดียว
โอ้คือรถกำลังแอกแอกเลยน้ำหนักหลายอยู่เนี่ย ปลดเบรกครับปลดเบรกเดี๋ยวยกขาครับ
ถอยหลังไปก็ได้
ถอยบ่
พอ
เบรกไปได้ครับ รวมบ่ รวมนี่บ่
ไปอีก
กำลังใส่ครับหาจังหวะใส่ครับ ได้บ่ เอาไม้ให้เหยียบไปเอาเหยียบไม้เอาไม้ใส่ให้มันเหยียบ เอาไม้ใส่มันเหยียบทำเลยทำเลย ทำเลยเอาไม้ห้อให้มันเหยียบ ไม่เฮิงรถไม่เฮิงรถอ่ะ คือบ่ขวาหน้าหนานี่นะมันเหยียบ อย่าบอกอย่าบอก
มาบอก
อย่าบอก
มา
ได้อยู่บ่ ได้บ่ ได้อยู่บ่ ฮะ
เอาขึ้นไม่ เวียดเอาขึ้นไม่
แก๊กเป็นได้บ่ได้ถามบ่ปาก เขามาเรียบร้อยครับเราเหยียบขอนครับเหยียบขอนเขามาแล้วครับหนีบๆจักน้อยครับ เขาจังหวะแล้วครับนี่ งัดเขางัดเขาทำเดี๋ยว งัดมาข้างหลังทำเดี๋ยวไปเพิ่นห้อง
เดี๋ยว
ขึ้นแม่แรงบ่ขึ้นแม่แรงบ่
เอางัดไปใส่
ไปอีกน้อยนึงครับแรกไปอีกน้อยนึงไม่ค้างกันที่เขาหรอมันเทิงไง
ไม่เดี๋ยว พอเกินไปหรอก
ข้างล่างมัน
ตีลงมา
เอาตัวขึ้นแม่แรงซอยจักน้อยครับตีลงมากลับมาครับเอาหอดหูแล้วครับเนี่ยหอดหูแล้วครับเนี่ย เหยี่ยงนิดนึงครับตั้มก็น้อยนึงขึ้นแม่แรงดันใส่ครับ ตรงเป๊ะขันน็อตเรียบร้อยครับ เป็นการเปลี่ยนมาแล้วครับนี่ม้วนนี่ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ กูนั่งเบิ้งครับนี่นั่งเบิ้งอย่างเดียวครับบ่ขัน คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำเดียวครับ